เด็กๆนักฟุตบอลมาช่วยเรื่องการทำนานะคะ การทำนา ก็เลยเลี้ยงลาบ ลาบเนื้อวัว เนื้อวัว มีไม่ว่าจะเป็นปุนเป็นปาล์ม เวีย ข้าวหมดหรือยังเนี่ยลูก เอาก็ไหนบอกว่าข้าวหมด ไหนบอกใครบอกว่าข้าวหมด กินให้อิ่ม เสี่ยแขก ต้น ชอน ออฟ นึกว่าข้าวหมด ข้าวหมดหรือยังอะลูก โอ้ยเหลือเยอะแยะ ใครบอกว่าข้าวหมด กินให้อิ่ม แล้วไปกลับข้าวให้มันแห้ง จะได้มีข้าวช่วยกินทั้งปีนะคะ วันนี้กินข้าวกับลูกๆนักฟุตบอลกับโค้ช โค้ชทั้งสามคนวันนี้เจอกันหมดเลยนะ โค้ชน่ะหล่อกว่านักฟุตบอลเยอะเลย อันนี้นะสิ่งที่พูดไปนะไม่เป็นความจริงนะ สิ่งที่พูดไปไม่เป็นความจริง เอากิน แล้วก็เอาไปดูแลข้าวของตัวเอง วันนี้เนี่ย เย็นนี้นี่จะเอาข้าวกระสอบได้ไหม ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็ได้ประมาณสัก 100 กว่า ข้าวเหนียวก็ได้ประมาณสัก 100 กว่ากระสอบนะคะ ก็ได้ 200 กระสอบอยู่นะคะ แต่ว่านาหว่าน นาหว่านแล้วก็แล้งๆหน่อยก็เลยได้น้อย จ้ำลาบให้ดู อร่อย อร่อย ลาบเนื้อวัวเนอะ เอาข้าวเหนียวจ้ำอย่างเงี้ยค่ะ การกินเป็นวัฒนธรรมนะ การกินเป็นวัฒนธรรมว่ากันไม่ได้เรื่องนี้ ครั้งที่แม่ ผอ. ไปต่างประเทศไปกินเนื้อแกะนะ ก็กินให้อร่อยไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าการกินเป็นวัฒนธรรม วันนี้ก็เหมือนกันเลี้ยงลูกๆ วันนี้เจอโค้ชสามคน โค้ชนี่เก่งนะครับ ปีนี้จะได้แชมป์ ปีนี้เราจะเป็นแชมป์ ไม่ใช่นักกีฬาเก่งนะคะ โค้ชเก่ง โค้ชแก่ๆนี่ก็เก่งนะคะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา มีโค้ชหล่ออยู่คนเดียวเลย ยังไม่มีเมีย โอ้โห สาวแย่งกันทั้งอำเภอ เนี่ย มาสนับสนุนให้ได้เมียหน่อยนะคะเนี่ย นะ ก็หยอกๆลูกไปด้วย จริงๆแล้วนี่มาช่วยดูข้าวในนานะคะ แล้วก็ให้ลูกๆทุกคนกินให้อร่อย ไม่ว่าต้นว่าออฟ ต้น เสี่ยแขก ชอน บุญ พี่ปุน พี่ปาล์ม น้องเวีย หน้าหล่อต้องออกกำลังกายเยอะๆ เวียน่ะ ทำไมเหรอ เพราะว่ายังสูงไม่เท่าเพื่อนเลยลูก เพื่อนเขาสูงเอาสูงเอา ตัวเองเนี่ยมันทำไมสูงไม่เท่าเพื่อน หน้าหล่อต้องสูงด้วย มันจะได้ครบองค์ประกอบ เดี๋ยวแม่จะพาไปประกวดนายแบบ